ค่ะก็วันนี้นะคะจะมาทำ5อันดับสกุชชี่ที่ชอบบีบเดี๋ยวไปดูกันเลย อันดับ 5 นะคะ จะเป็นตัวนี้แซก เบาเชนแบบยาวมาก นิ้วหนึ่ง เท่าเลย แลนะแท้ด้วย คือจะบอกว่า 5 อันดับนี้เป็นของแท้หมดเลยนะ อันดับ 4 มี 2 อันเป็นจัมโบ้แพนด้า แล้วก็จัมโบ้บัชตันนะ อันดับ 3 นะคะจะเป็นกล้วยยืด คือมันบีบมันมือตรงที่แบบบีบเนี้ย ยืดเยอะมาก อันดับ 2 นะคะจะเป็นแยมโลลีลาคุมะ อันดับ 1 จะเป็น ตัวเนี้ยแฮมเบอร์เกอร์ นี่คือแค่เราเปลี่ยนถุงเนาะ ลายเส้น นะคะ คือมันนุ่มมาก ก็รับคำท้าเสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย